สวัสดีครับ เราจะมาแนะนำการใช้งานระบบขนส่งเอกชน Drop Point ครับ เพื่อนเพื่อนลงทะเบียนเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกให้เรามาตั้งข้อมูลที่อยู่ร้านไปรษณีย์กันนะครับ เรากรอกข้อมูลให้ครบตามความเป็นจริงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เพื่อนๆจะกรอกตรงนี้ผิดครับ ชื่อร้านเป็นภาษาอังกฤษ ที่อยู่ร้านเป็นภาษาอังกฤษ อีเมล address ชื่อพนักงานร้านให้ใส่คำนำหน้านามด้วยนะครับ ส่วนเวลาการปิดเปิด แนะนำให้เปิดร้านตอน แปดโมงหรือก่อนหน้านั้น ส่วนเวลาปิดนะครับ ให้ปิดหลังหนึ่งทุ่มหรือหนึ่งทุ่มพอดี หลังจากนั้นให้ทำการบันทึก ต่อไปนะครับ ให้เติมเครดิตขายเข้าระบบ เลือกธนาคารให้เลือกเป็น คิว อาร์ Code แบบนี้ ใส่จำนวนเงินแล้วทำการแจ้งการโอนเงิน ระบบจะสร้าง คิว อาร์ Code ขึ้นมาให้เรา เราก็เอามือถือเข้า Internet Banking สแกนเติมเงิน ระบบจะเติมเงินเข้าโดยอัตโนมัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกก็เรียบร้อย เราก็สามารถเริ่มส่งได้เลย ระบบขนส่งของเรานะครับ มีไปรษณีย์และขนส่งเอกชน พอกลับมาที่หน้าหลักนะครับ เลื่อนมาดูด้านล่างตรงนี้นะครับ ด้านล่างจะมีข่าวสารประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆตลอดเวลานะครับ ลองไล่ดูตรงนี้นะครับ กลับมาที่หน้าหลักครับ งานของเรานะครับจะแบ่งออกเป็นสามส่วน ส่วนแรกเป็นบริการรับส่งพัสดุเป็นรายได้หลักของเรานะครับ ตามนี้เนาะ ส่วนที่สองนะครับ เป็นการบริการรับ Drop Off Drop Off ในที่นี้หมายถึง Drop Off ของ Kerry และ Lazada ที่ออกเลขแท็กแล้วเขียนว่า by Kerry ตรงนี้นะครับจะมีโลโก้ Kerry อยู่ by นินจา ส่วน by เล็กกับ by Shopee Express นะครับ อันนี้ต้องไปส่งหลังจากระบบ เปิดบริการ จะใช้บริการได้บางสาขาเท่านั้นนะครับ บางสาขา ระบบเราก็ไม่อนุมัตินะครับ ขึ้นอยู่กับ Kerry และ Lazada ตรงอย่างเดียว ส่วนที่สามนะครับ เป็นบริการเสริม ตรงนี้จะมีบริการเสริมเติมเงิน จ่ายบิล พรบประกัน ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดตรงนี้เข้ามา คู่มือการใช้งานเข้ามาดูนะครับ ตรงนี้จะมีบริการเสริม ตรงนี้นะครับ เวลากดเข้ามาแล้วก็จะมีบริการเสริมอีกมากมาย มาเริ่มต้นส่งกันครับ วันนี้เราจะสอนเพื่อนๆให้ส่งขนส่งแฟลชก่อนนะครับ กดเข้ามาที่แฟลชครับ พิมพ์เบอร์ผู้ส่งครับ พิมพ์ข้อมูลผู้รับ ประเภทพัสดุนะครับ สามารถกดเลือกได้เลย แต่ถ้าไม่เลือกเลือกอื่นๆ ระบบก็จะข้ามให้ น้ำหนักนะครับ ให้ใส่เป็นกรัม สมมุติชั่งได้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ให้ใส่ หนึ่งศูนย์ แบบนี้นะครับ หน่วยเป็นกรัม ตัวเลขเห็นที่ตาชั่งเท่าไหร่ ให้ใส่ที่โปรแกรมเท่านั้นไม่ต้องใส่จุด ขนาดของกล่องนะครับ เราจะมีขนาดของกล่องให้อยู่แล้วนะครับ เลือกได้เลย แต่ถ้าไม่มีให้ใช้คำว่ากำหนดเองแล้วเอาตลับเมตรวัดครับ หน่วยเป็นเซนนะครับ สมมติวัดได้ สิบ เซนแบบนี้ แบบนี้นะครับ ทำรายการสั่งซื้อ ออกใบสั่งซื้อได้เลย แบบนี้ ออกใบปะหน้า ปริ้นครับ เมื่อทำการปริ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาที่พิมพ์บิลแบบนี้ครับ ระบบจะดึงข้อมูลในบิลให้แบบอัตโนมัติ สามารถชำระเงินทั้งหมดแบบนี้ครับ ใส่จำนวนเงินที่ลูกค้าให้ครับ ชำระเงินทั้งหมด ตกลง ระบบก็ทำการเลือกใบเสร็จเพื่อปริ้นบิลให้เราได้เลย กด บันทึกและปริ้นบิลได้เลย หลังจากมีการออกใบปะหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นิดนึงครับ ตรงนี้นะครับเราจะเป็นการสรุปคร่าวๆว่าขนส่งไหน เรียกเข้ารับกี่โมง ตัวอย่างนะครับ Flash Express ระบบให้ส่วนลดณวันนี้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบ บาท น้ำหนัก น้ำหนักสูงสุดที่ส่งได้ ห้าสิบ โล ขนาดกว้างยาวสูงบวกกันที่ สองร้อยแปดสิบ เที่ยงนะครับ ให้กดเรียกพนักงานเข้ารับ ตรงนี้นะครับ บริการเก็บเงินปลายทาง สองจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถสมัครที่หน้าระบบได้เลยคำว่าสมัครที่หน้าระบบก็คือสมัครตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสอนในคลิปต่อไป บริการทุกพื้นที่ทั่วไทยไม่มีวันหยุด สรุปนะครับ Flash เป็นขนส่งเดียวที่ต้องกดเรียก มาที่หน้า Flash ครับ กดเรียกตรงนี้ครับ ระบบก็จะให้ใส่จำนวนพัสดุเราใส่ลงไปนะครับ หลังจากใส่ลงไปแล้วระบบก็จะมีชื่อพนักงานขึ้นมาให้ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นการแนะนำระบบแบบคร่าวๆ ในส่วนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ